ตรวจผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่29กันยายนก่อนอื่นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อจะได้ไม่พลาดผลหวยเหมือนเดิมครับ สนใจติดต่อโฆษณาและพูดคุยกันได้นะครับพี่น้องครับทาง ID Line และก็ Facebook ของรวมสาระ Channel นะครับพี่น้องครับอย่าลืมแอดกันไปทักทายกันนะครับผม ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่29กันยายน เลข5ตัวตรงออก96818 96818เลข3ตัวบนออก818 818เลข2ตัวบนออก18 18เลข2ตัวล่างออก66 66ฟังอีกครั้งนะครับพี่น้องครับผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่29กันยายนเลข3ตัวบนออก818 818เลข2ตัวบนออก18เลข2ตัวล่างออก66 66 66ครับพี่น้องครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับพี่น้องครับ